ออกรถวันนี้รับส่วนลดไปเลยนะครับ 150,000 บาท บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังลังเล และดูรถและสนใจรถในรุ่น 4 ประตูออโต้ยกสูงเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิงพาณิชย์หรือจะเป็นรถส่วนบุคคลได้หมดนะครับ และคันนี้นะครับส่วนลดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 150,000 บาท ใครเห็นคลิปนี้อย่าพลาดนะครับ และมีแคมเปญดีๆ อีกท้ายคลิปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น Ranger รุ่น XLS นะครับ เป็น 4 ประตูออโต้ยกสูงนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ และเป็นเครื่อง 2.0 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ และคันนี้ชุดแต่งจัดเต็ม และมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมทีละจุดเลยนะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนเลยนะครับ ตัวอักขระคำว่า Ranger สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าเลือกสีได้นะครับ แต่อันนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ และในส่วนของกระจังหน้าของเขานะครับ เป็นหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นกระจังหน้าทรงวิกเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟ LED 3 จุดตรงนี้เลยนะครับ สวยๆ แบบนี้สามารถเลือกสีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือจะเป็นสีเหลืองนะครับ และเพิ่มเติมตัวม้าตัวนี้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าหล่อลงตัวและดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าติดตัวม้านี้ขึ้นมานะครับ และด้านล่างของเขานะครับ เป็นกันชนทรงวิกเตอร์สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถ request ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นวิกเตอร์มาพร้อมตัวอักษรด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านไหนไม่ชอบนะครับ ตรงนี้ก็ไม่สามารถเอาตัวอักษรก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีเทาดำตัดด้วยสีดำเงาหล่อๆรับกับตัวรถเลยนะครับ และตาไฟคู่หน้าของเขานะครับ ตรงนี้ สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้เป็นสีฟ้านะครับ หรือจะเลือกเป็นสีขาวก็ได้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ และไฟหน้าของเขานะครับ ในรุ่นนี้ให้เป็นไฟหน้าออโต้มาด้วยนะครับ และไฟวิ่งกลางวันทรงซีแคมสวยๆตรงนี้เลยนะครับ และมาพร้อมชุดครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ สวยๆเลย และด้านข้างของเขานะครับ มาพร้อมคิ้วล้อขนาดใหญ่นะครับ เป็นฟันเฟืองทรงเหลี่ยมนะครับ รับกับตัวล้อแม็กอย่างสวยงามนะครับ และล้อแม็กนี่เลยนะครับ ขนาดหน้ายางนะครับอยู่ที่ 27555 R20 นะครับ คันนี้จะเน้นวิ่งออฟโรดนะครับ แล้วก็ออนโรดก็ได้เหมือนกันนะครับ ถือว่าหล่อมากๆนะครับ และมิติตัวรถตรงนี้จะไม่เกินออกมานะครับ เพราะว่าคิ้วล้อของเขาขนาดใหญ่นะครับ ต่อมานะครับด้านบนนะครับนี่เลยนะครับ มาพร้อมราวหลังคาให้ด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ และมาพร้อมชุดครอบรอบคันนะครับ รวมไปถึงนะครับ roll bar ด้านหลังเป็น roll bar เหล็กนะครับ เราก็จัดให้ด้วยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ roll bar ของ Outlander นะครับ และไฟท้ายของเขานะครับ เป็นไฟท้ายแบบ Full LED คันนี้เปลี่ยนไฟท้ายมาให้ด้วยนะครับ เดิมนี่จะเป็นแบบหลอดไส้นะครับ มาพร้อมที่ครอบไฟท้ายนะครับ อย่างสวยงามนะครับ และตรงนี้นะครับขาดไม่ได้เลยฝาครอบท้ายกระบะนะครับ ตรงนี้ FORD เป็นเหมือน 3 มิตินะครับ สวยๆเลยนะครับ และคันนี้ลูกค้า request ว่าขอเพิ่มเติมกันชนท้ายนะครับ เราก็แต่งให้ด้วยนะครับ มาพร้อมนี่เลยครับ LED หรือเรียกว่าสปอตไลท์นะครับ ที่กันชนท้าย เป็นสีขาวคู่นะครับ เราก็มีให้ด้วยพร้อมตัวห่วงลากนะครับเผื่อจะไปลากหรือจะเป็นออฟโรดนะครับขึ้นเขาได้หมดนะครับคันนี้เดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมภายในกันนิดนึงนะครับผม และในส่วนของภายในนะครับ เราให้มาเป็นแบบเบาะหนังจากโรงงานแล้วนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ในราคารถพิเศษพร้อมเบาะหนังด้วยนะครับ และพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า 100% นะครับ มีปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยครบนะครับ และไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบออโต้ด้วยนะครับ รวมไปถึงนี่เลยครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ขนาด 10.1 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายให้ด้วยนะครับ และมีช่องเสียบ Type C USB นะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ รองรับทุกสายชาร์จเลยนะครับผม และมีโหมดการขับขี่ให้ถึง 4 หมวดนะครับ ตรงนี้สามารถใช้งานได้ทุกพื้นผิวถนนเลยนะครับ หมวดการขับขี่มีอะไรบ้างนะครับ จะเป็นหมวดปกตินะครับ หมวดประหยัดลากพ่วงและถนนลื่นนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบเลยนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ และมี auto start stop ด้วยนะครับ ป้องกันการลื่นไถลเราก็มีนะครับ และตรงนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ มีตัวบวกลบนะครับ เล่นในหมวด manual เราก็มีมาให้ด้วยนะครับ และถ้าใครสนใจนะครับ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ และรถฟอร์ดของเรานะครับ มีแอป Ford Pass ด้วยนะครับ แอป Ford Pass คืออะไรนะครับ คือแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับ ตัวรถแล้วก็โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เราสามารถสั่งงานสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ดับเครื่องได้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกรถล็อกรถได้นะครับ หรือนัดหมายศูนย์บริการได้นะครับ รวมไปถึงดูพิกัดตัวรถได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูอัตราน้ำมันที่เหลือในรถได้อีกเช่นกันนะครับ และระบบอีกมากมายนะครับสำหรับตัวแอป Ford Pass ที่เชื่อมต่อกับตัวรถ เรามีให้ครบครันมากๆนะครับ และคันนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ จากราคารถปกตินะครับ ขอย้ำว่าราคารถปกติอยู่ที่ 924,000 บาทนะครับ แต่บุ๋มจัดโปรให้นะครับสำหรับจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับ เหลือเพียง 769,000 เท่านั้นนะครับ ขอย้ำนะครับ 769,000 เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ และถ้าใครชอบชุดแต่งนะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้อีกหลายโปรโมชั่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวน์เริ่มต้น 49,000 บาทนะครับ พร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับ หรือจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 0% พร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เราก็ให้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ขอย้ำนะครับในราคารถปกตินะครับ แต่ถ้าในราคารถพิเศษนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ปกติดาวน์เริ่มต้น 10% ขึ้นไปนะครับ และในส่วนของของแต่งเราสามารถจัดส่วนลดให้ 50% นะครับสำหรับใครที่ดูราคารถพิเศษนะครับ และถ้าใครอยาก ทดลองขับนะครับ เรามีรถ test drive บริการถึงบ้านเลยนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่โชว์รูมนะครับ ก็ติดต่อบุ๋มได้นะครับ 092-8835986 นะครับ เราสามารถเอารถ test drive ไปให้ test ถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ แล้วก็คุยรายละเอียด ในตัวรถและการเช่าซื้อกันได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังลังเลนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับ เรามีเจ้าที่วิเคราะห์สินเชื่อให้นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านและส่งรถถึงที่ไม่มีค่าดำเนินการนะครับ อย่าลืมนะครับ 092-8835986 นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปดีๆ คลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ